สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook วันนี้ก็มานะครับรับชมข้อมูลนะครับสูตรการคำนวณหลักหน่วยบนนะครับวันนี้จับหลักหน่วยบน2สูตรนะครับชนกันนะครับเป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้นำไปวิเคราะห์พิจารณาเพื่อประกอบการเลือกซื้อนะครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเองนะครับสำหรับ2สูตรนี้นะครับลงข้อมูลนะครับเป็นครั้งแรกนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกได้นำไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับถ้าถูกใจก็เลือกนำไปใช้งานนะครับไม่ถูกใจก็มองข้ามผ่านไปนะครับ ข้อมูลและก็การคำนวณก็เป็นเพียงนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นที่เหลือนะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านที่จะนำนะครับข้อมูลไปวิเคราะห์พิจารณา นะครับแล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ทุกๆข้อมูลจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนนะครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับมาดูสูตรที่1นะครับใช้หลักแสนจำนวน2ครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง1ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 3ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2นะครับ1ครั้ง ก่อนที่จะบวกกันนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับบวกตัวเลขที่มากกว่า1ครั้งกันก่อนนะครับจะทำให้นะครับผลการบวกของตัวเลขไม่มากนะครับ8บวก8ได้เท่ากับ16นะครับให้ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข6 3บวกกัน3ครั้งได้9นะครับจากนั้นค่อยนำมาบวกรวมกันนะครับสูตรที่1ได้เท่ากับ6นะครับบวก3เท่ากับ9 9บวก2ได้เท่ากับ11นะครับ11บวก9ได้เท่ากับ20 20บวก0ได้20นะครับ20บวก1ได้เท่ากับ21 21บวก0ได้เท่ากับ21สูตรที่1นะครับได้ตัวแรกเป็นเลข1นะครับจากนั้นบวกด้วย1คงที่นะครับได้เท่ากับ2นะครับบวกด้วย1คงที่นะครับได้เท่ากับ3ก็จะได้สูตรแรกนะครับเป็น1 2 3ทีนี้มาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสน3ครั้งนะครับหลัก10บน1ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้ง หลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งจากนั้นบวกด้วยเลข4คงที่นะครับมีตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งเป็นหลักแสนนะครับ8บวกกัน3ครั้งนะครับ8 1เป็น8 8 2 16 8 3 24นะครับ แทนค่าด้วยเลข4นั่นเองนะครับโดยใช้หลักหน่วยในผลที่บวกกันได้นะครับก็จะได้สูตรที่2นะครับ4บวก3เท่ากับ7 7บวก7นะครับได้เท่ากับ14 14บวก3ได้เท่ากับ17 17บวก8ได้เท่ากับ25นะครับ25บวก8ได้เท่ากับ33 33บวก0ได้33นะครับ33บวก3ได้เท่ากับ34ได้ตัวแรกเป็นเลข4 จากนั้นบวกด้วย1คงที่นะครับก็จะได้เท่ากับ5นะครับ โทษทีนะครับผมบวกผิดนะขออนุญาตแก้ไข นิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ บวกใหม่นะครับเมื่อกี้ผมบวกผิดนะครับ4บวก3นะครับได้เท่ากับ7นะครับ7บวก7ได้เท่ากับ14นะครับ14บวก3ได้เท่ากับ17นะครับ17บวก8ได้เท่ากับ25นะครับ25บวก8ได้เท่ากับ33นะครับ33บวก0ได้33 33บวก4ได้เท่ากับ37นะครับได้ตัวแรกนะครับเป็นเลข7นะจากนั้นบวกด้วยนะครับ1คงที่นะครับได้8นะครับ8บวก4คงที่ได้เท่ากับ12นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับตัวเลขนะครับที่ชนกันนะครับเป็นเลข2นะครับ ตัวที่ไม่ชนนะครับเป็น1 3นะครับ1 3 7และก็8งวดแรกนะครับตัวเลขที่ชนกันนะครับตัวแรกเป็นเลข2นะครับชนกันทั้ง2สูตรนะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับออก4 2 2นะ4 2 2นะครับหลักหน่วยเป็นเลข2นะครับที่ชนกันถูกเป็นงวดที่1นะครับ ครับมาบวกงวดที่2กันเลยนะครับ0บวกกันนะครับ3ครั้งได้0นะครับ8บวกกัน2ครั้งได้16 8 3 24นะครับ สูตรที่1 6บวก9ได้15นะครับ15บวก0ได้15 15บวก0ได้15 15บวก3ได้18นะครับ18บวก6ได้เท่ากับ24 24บวก5ได้เท่ากับ29นะครับ9บวก1คงที่ได้10ได้0นะครับ0บวก1คงที่ได้1นะครับเป็นสูตรที่1สูตรที่2นะครับ4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2ได้เท่ากับ11นะครับ11บวก5ได้เท่ากับ16 16บวก4ได้เท่ากับ20ได้0 0บวก1คงที่ได้1นะครับ1บวก4คงที่ได้เท่ากับ4นะครับ ตัวเลขที่ชนกันนะครับทั้ง2สูตรนะครับเป็น0กับ1นะครับตัวที่ไม่ชนนะครับเป็น9กับ4รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับออก270ตัวที่ชนกันนะครับ2สูตรนะครับเป็นเลข0นะครับที่มาที่หลักหน่วยบนนะครับเลข0 เป็นงวดที่2นะครับ สูตรนี้มีสถิตินะครับ10 กว่างวดนะผมนำมาลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกดูแค่นี้นะครับไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับเพื่อนๆที่มีเวลาก็นำไปนะครับคำนวณย้อนหลังกันดูนะครับ มาดูงวดที่3นะครับ8 3 24นะครับ2 4เป็น8นะครับ4 3 12สูตรที่1 8บวก5ได้13นะครับ13บวก7ได้20 20บวก4ได้24 24บวก3ได้27 27บวก3ได้เท่ากับ30 30บวก7ได้เท่ากับ37นะครับสูตรที่1ได้7บวก1คงที่ได้8นะครับ8บวก1คงที่ได้9ต่อมาสูตรที่2นะครับ2บวก7เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก8นะครับ9บวก8ได้17 17บวก3ได้20 20บวก5ได้25 25บวก7ได้32 32บวก4ได้เท่ากับ36นะครับได้6 6บวก1คงที่ได้7นะครับ7บวก4คงที่ได้เท่ากับ11ตัวเลขที่ชนกันนะครับตัวเดียวเลข7นะครับไม่ชน4ตัวนะครับเป็น8 9 6 1รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับเป็น7 8 7 7 8 7นะครับ วิ่งโทษทีไม่ได้วิ่งนะครับ <laughs> ชนตัวเดียวนะครับที่เลข7ทั้ง2สูตรนะครับ สูตรที่1เข้าที่เลข7นะครับสูตรที่2ก็เข้าที่เลข7ทีนี้มา ดูงวดต่อมากันเลยนะครับ งวดต่อมานะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3นะครับ1บวกกัน2ครั้งได้2 1บวกกัน3ครั้งได้3 2บวก6นะครับเท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก3ได้12 12บวก4ได้16 16บวก8ได้24นะครับ24บวก6ได้เท่ากับ30นะครับสูตรที่1ได้0 0บวก1คงที่ได้1นะครับ1บวก1คงที่ได้เท่ากับ2สูตรที่2นะครับ3บวก8ได้11 11บวก5ได้16 16บวก1ได้17 17บวก3ได้20 20บวก2ได้22 22บวก6ได้28 28บวก4ได้เท่ากับ32นะครับสูตรที่2ตัวแรกได้2นะครับบวกด้วย1คงที่ได้เท่ากับ3นะครับ3บวก4คงที่นะครับได้เท่ากับ7ตัวเลขที่ชนกันนะครับทั้ง2สูตรตัวเดียวนะครับเป็นเลข2นะครับที่ไม่ชนนะครับเป็น0 1 3และก็7นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก727นะครับ7 2 7 272นะครับโทษที272ตัวที่ชนกันตัวเดียวนะครับเลข2 เป็นงวดที่1 2 3 4นะครับ4งวดมาดูงวดที่5กันต่อนะครับ สูตรที่1นะครับ0บวก8เท่ากับ8 8บวก3ได้11 11บวก3ได้14 14บวก4ได้18 18บวก8ได้26นะครับ26บวก2ได้เท่ากับ28ได้ตัวแรกเป็นเลข8นะครับบวก1คงที่ได้9บวก1คงที่ได้10ได้0นะครับ สูตรที่2 5บวก7ได้12นะครับ12บวก1ได้13 13บวก1ได้14 14บวก8ได้22นะครับ22บวก1ได้23 23บวก2ได้25 25บวก4ได้เท่ากับ29 9บวก1คงที่นะครับได้เท่ากับ10ได้0นะแล้วก็0บวก4คงที่ได้เท่ากับ4นะครับตัวเลขที่ชนกันนะครับทั้ง2สูตรเป็น0กับ9นะครับตัวที่ไม่ชนเป็นนะครับ4กับ8รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับออก5 7 9สูตรที่1เข้า9นะครับสูตรที่2เข้า9นะครับชน2ตัวเข้าที่เลข9นะครับหลักหน่วยบน มาดูงวดต่อมากันเลยนะครับสูตรที่1นะครับ6บวก6ได้12นะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3สูตรที่1นะครับ2บวก4เท่า6เท่ากับ6นะครับ6บวก8ได้14 14บวก3ได้17 17บวก2ได้19นะครับ19บวก6ได้25 25บวก7นะครับได้เท่ากับ32สูตรแรกได้2นะครับบวก1คงที่ได้เท่ากับ3 3บวก1คงที่ได้เท่ากับ4 6 38สูตรที่2นะครับ8บวก7ได้15 15บวก1ได้16 16บวก1ได้17 17บวก5ได้22 22บวก9ได้31 31บวก7ได้38 38บวก4ได้เท่ากับ42สูตรที่2นะครับได้ตัวแรก2บวก1คงที่ได้3นะครับแล้วก็บวก4คงที่ได้7ตัวเลขที่ชนกันนะครับเป็น2กับ3นะครับตัวที่ไม่ชนนะครับเป็น4กับ7รางวัลเลขท้าย3ตัวบนงวดที่ผ่านมานะครับ972 972นะครับ สูตรที่1เข้าที่เลข2นะครับสูตรที่2เข้าที่เลข2 9 7 2นะครับชนอยู่2ตัวเข้าที่เลข2นะครับที่หลักหน่วยบนนะครับ มาดูงวดที่จะมาถึงกันนะครับ 16 มิถุนายนนะครับ 2564 นะครับคำนวณกันเลย สูตรที่1นะครับ2บวกกันนะครับ2ครั้งได้4นะครับ9บวกกัน3ครั้งได้27นะครับแทนด้วยเลข7สูตรที่1นะครับ4บวก5เท่ากับ9นะครับ9บวก6ได้15 15บวก7ได้เท่ากับ22 22บวก9นะครับได้เท่ากับ31 31บวก8ได้39นะครับ39บวก2ได้เท่ากับ41ได้1นะครับในสูตรที่1บวก1คงที่นะครับได้เท่ากับ2 2บวก1คงที่ได้เท่ากับ3นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ2บวกกัน3ครั้งได้6นะครับ สูตรที่2ได้เท่ากับ6บวก7ได้13นะครับ13บวก4ได้เท่ากับ17 17บวก9ได้26 26บวก3ได้29 29บวก7ได้36 36บวก2ได้เท่ากับ38 38บวก4นะครับได้เท่ากับ42นะครับได้ตัวแรกนะครับเป็นเลข2บวกด้วย1คงที่นะครับได้เท่ากับ3 3บวก4คงที่ได้เท่ากับ7นะครับ ตัวเลขนะครับที่ชนกันนะครับทั้ง2สูตรนะเป็น2นะครับและก็3ตัวที่ไม่ชนนะครับเป็น1กับ7นะตัวไหนจะมานะครับใน2สูตรนี้นะครับ ถ้ามาครบนะครับ2สูตรนะครับก็คือ2กับ3นะครับถ้ามา1สูตรนะครับจะเป็น1กับ7นะในขั้นแรกนะครับก็ให้เน้นไปที่2กับ3ก่อนนะครับในสูตรหลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้เป็นข้อมูลใหม่ให้กับเพื่อนๆนะครับได้นำไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นนะครับประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่ชื่นชอบในการคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับได้นำไปวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของท่านเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ